สวัสดีครับ วันนี้ผมเก่งขายอสังหาริมทรัพย์พามาเที่ยวชมบ้านมัณฑนาแลนด์แอนด์เฮาส์นะครับหางดงนะครับ อยู่ห่างจากแยกสะเมิงเพียงนิดเดียวจริงๆนะนะครับ ถ้าจะไปสนามบินแล้วก็แค่ไม่ถึง สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนะครับ มาดูบ้านกันนะครับ เป็นบ้านขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ พื้นเนื้อที่ก็ เจ็ดสิบหก ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับ โอ้ตอนนี้ที่ท่านเห็นตอนนี้ก็เป็น ข้างในบ้านนะครับ ภายในบ้านนะครับ ก็กว้างขวางพื้นที่อเนกประสงค์ใช้สอยสะดวกสบายนะครับ แล้วขึ้นมาดูชั้นสองกันนะครับ ก็จะมีที่พื้นที่ว่าง ก็จะมีห้องนอนใหญ่นะฮะเป็น master bedroom นะครับผม กว้างขวางมากเลยนะครับอ๋อนี่ก็มีส่วนหน้าบ้านนะครับ ชมระเบียงดูโครงการรอบๆนะครับเออนี่คือเป็นห้องนอนที่สองนะครับ มีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะครับผม ด้านบนจะมีสองห้องน้ำนะครับ เนี่ยนี่เป็นห้องนอน เออนี่เป็นห้องน้ำอ่า นี่เป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนะครับ ของชั้นบนนะครับ เรามาดูชั้นล่างสิครับ ดูพื้นที่รอบๆนะฮะ โอ้โห วิ่งเล่นได้สบายเลยนะครับ เนี่ย จะทำอะไรเพิ่มเติมก็อุ้ย พื้นที่เหลือเฟือนะครับ ถ้าใครสนใจชมทรัพย์ได้ ก็นัดมานะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ชุดบาสกันก่อนนะครับ แม่นซะ